สวัสดีครับ ผมวสันต์เบนซ์ทองหล่อจะมาบอกวิธีลดน้ำตาลสำหรับคนเป็นเบาหวาน ง่ายๆเลยนะครับ เขย่งเท้าขึ้น ทิ้งส้น เขย่งเท้าขึ้น ทิ้งส้น เขย่งเท้าขึ้น ทิ้งส้น ตอนเช้าร้อยที ใช้เวลาสามนาที ตอนเย็นอีกร้อยที ใช้เวลาสามนาที วันละสองเซตพอ น้ำตาลผมลงจากสองร้อยเหลือร้อยยี่สิบ เอ วัน ซี จากแปดเหลือเจ็ด ผมทำแค่เจ็ดวัน ต้องขอบคุณคุณซูซูกิประธานบริษัทฮีโน่ เอาผลวิจัยของสถาบันโรคเบาหวานของญี่ปุ่นมาบอก ลองทำนะครับ อย่าขี้เกียจ ง่ายๆ ไม่เสียสตังค์ ได้ผลแน่นอน ขอให้โชคดีนะครับ อย่าขี้เกียจนะครับ สวัสดีครับ